ฟังทุกท่าน วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบห้า ของเดือน มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านมาแล้วครึ่งทาง วันนี้เป็นวันเสาร์เป็นวันหยุดทำงานของข้าราชการ ข้าราชการคือผู้ยอมรับใช้อยู่ในเบื้องยุคลบาท ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะที่เรียกว่าข้าราชการ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือทำไร่ทำสวนการเกษตรก็ไม่อยู่ในกลุ่มข้าราชการ วันนี้จะพาท่านมาศึกษาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า พูดถึงเรื่องการดำรงชีพเพื่อ ผลมี มีความสุขทั้งโลกนี้และก็โลกอื่นนะ ที่เรียกว่าทำยังไงให้ได้ทั้งสองโยกทั้งสองโลก ในหนึ่งชีวิตเรานะ เราจะประกอบทำยังไงให้ได้ความสุขในปัจจุบันก็มีทั้งละจากโลกนี้ไปแล้วก็มีความสุข หลักธรรมอันนี้จากหนังสืออริยสัจจะพระโอษฐ์เล่มที่สอง ได้กล่าวไว้ตอนหนึ่งพราหมณ์ชื่อว่าพยคปัชชะได้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพวกข้าพระองค์เป็นคฤหัสถ์ บริโภคกามแออัดอยู่ด้วยบุตรครองเรือนใช้สอยจันทร์ ใช้สอยจันทร์ จากแคว้นกาสีทรงผ้าพวง ทัดทรงพวงดอกไม้ของหอมเครื่องรูปไร้ยินดีเงิน ยินดีทองและเงินอยู่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระเจ้า ทรงแสดงธรรมที่เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข ทั้งในทิฏฐธรรมและสัมปรายะ แก่ ข้าพระองค์ผู้อยู่ในสถานะ เช่นนี้เถิดพระเจ้าข้านะก็ไปบอกเนี่ยเรายังเป็นฆราวาสอยู่ยังไง พระเจ้าก็ทรงตรัสว่าพยัคฆปัสสะ พยัคฆปัจฉะธรรมสี่ประการเหล่านี้เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข แก่กุลบุตรในทิฏฐธรรมสี่ประการอย่างไรเล่า สี่ประการคืออุฏฐานสัมปทาซึ่งแปลว่าถึงพร้อมด้วยความขยัน ต้องขยันนะ สองอารักขสัมปทาถึงพร้อมด้วยการรักษา สามกัลยาณมิตรตาความมีมิตร มีมิตรดีสัมมาชีวะ นะเรียกว่าสัมมาชีวิตเรียกว่าคบมิตรดี สัมมาชีวิตาการเลี้ยงชีพ อย่างสม่ำเสมอนะ ทำสี่ประการนี้แหละนะ พยัคฆปัจชะอุฏฐานสัมปทาเป็นอย่างไร กุลบุตรในกรณีนี้สำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการลุกขึ้น กระทำการงาน หรือด้วยกสิกรรมหรือวานิชกรรมโครักกรรม อาชีพผู้ถืออาวุธอาชีพราชบุตรหรือ หรือด้วยศิลปะอย่างใดอย่างหนึ่ง ในอาชีพนั้นๆ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญไม่เกียจคร้านประกอบด้วยการสอดส่อง ในอุบายนั้นๆสามารถกระทำสามารถจัด ให้กระทำ พยัคฆปัจชะนี้เรียกว่าอุฏฐานสัมปทาพูดถึงพร้อมด้วยความขยัน ก็ไม่ปล่อยปละละเลยหน้าที่นั่นเอง ทำอยู่สอดส่องอยู่ทำให้ดียิ่งขึ้นนะ พยัคฆปัจชะอารักขสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า กุลบุตรในกรณีนี้ โภคะอันกุลบุตรหาได้มาด้วยความเพียรเป็น เครื่องลุกขึ้นรวบรวมมาด้วยกำลัง กำลังแขนมีตัวชุ่มด้วยเหงื่อ เป็นโภคะทรัพย์ประกอบด้วยธรรม ได้มาโดยธรรม เขารักษาคุ้มครองเต็มที่ด้วยหวังว่า อย่างไรเสียพระราชาจะไม่ริบทรัพย์ของเราไป โจรจะไม่ปล้นเอาไปไฟจะไม่ไหม้ น้ำจะไม่พัดพาไป ทายาทอันไม่ รักใคร่จะไม่ยื้อแย่งเอาไปดังนี้ พยัคฆปัจจานี้เราเรียกว่าอารักขสัมปทาถึงพร้อมด้วยการรักษา พยัคฆปัจจาการยานามิตตาเป็นอย่างไรเล่า กุณบุตรในกรณีนี้อยู่อาศัยอยู่ในบ้านหรือนิคม ถ้ามีบุคคลใดๆในหมู่บ้านหรือนิคมนั้น เป็นคฤหบดีหรือเป็นบุตรคฤหบดีก็ดี เป็นหนุ่มที่เจริญด้วยศีล หรือเป็นคนแก่ที่เจริญด้วยศีลก็ดี ล้วนแต่ถึงพร้อมด้วยศรัทธาถึงพร้อมด้วยศีลถึงพร้อมด้วยจาคะ ถึงพร้อมด้วยปัญญาอยู่แล้วไซ กุลบุตรนั้นก็ดำรงอยู่ร่วมนะ พูดจาร่วมสากัจฉาร่วม กับชนเหล่านั้นเขาติดตามศึกษาความถึงพร้อมด้วยศรัทธา โดยอานุรูปแก่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยศรัทธา เขาติดตามศึกษาความถึงพร้อมด้วยศีล โดยอนุรูปแก่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยศีล เขาติดตามศึกษา เรื่อง ศึกษาความถึงพร้อมด้วยจาคะ โดยอนุรูปแก่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วย จาคะเขาติดตามศึกษาถึงความถึงพร้อมด้วยปัญญา โดยอนุรูปแก่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญาอยู่ในที่นั้นๆ พยัคฆปัจชะนี้เราเรียกว่าการยานมิตตานะ เขาจะทำดีให้เห็นนะ พยัคฆปัจชะสมาชีวิตาเป็นอย่างไรเล่ากุลบุตรในกรณีนี้ รู้จักความได้มาแห่งโภคทรัพย์รู้จักความสิ้นไปแห่งโภคทรัพย์ แล้วดำรงชีวิตอยู่อย่างสม่ำเสมอ ไม่ฟุ่มเฟือยนักไม่ ไม่ขัดเคืองนัก โดยมีหลักว่า รายได้ของเราจักท่วมรายจ่าย <coughs> รายจ่ายของเราจักไม่ท่วมรายรับ <coughs> ด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้พยัคฆปัชชะ เปรียบเหมือนบุคคลถือตาช่างหรือลูกมือของ เขายกตาช่างขึ้นแล้วก็รู้ว่า <coughs> ยังขาดอยู่เท่านี้หรือเกินไป อยู่เท่านี้แล้วดังนี้ฉันใดกุลบุตรนี้ ก็ฉะนั้นเขารู้จักความเป็น ความได้มาแห่งโภคทรัพย์รู้จักความสิ้นไปแห่งโภคทรัพย์ และดำรงชีวิตอยู่อย่างสม่ำเสมอไม่ฟุ่มเฟือยนักไม่ฝืดเคืองนัก โดยมีหลักว่าราย รายได้ของเราจักท่วมทับรายรับเออรายจ่ายของเราจะท่วมทับรายรับ และรายจ่ายของเราจะไม่ท่วมทับ นะคือถ้า รายได้ของเราเนี่ยมันต้องมากกว่ารายราย รายรับนะ ถ้าจ่ายมากกว่ารายรับก็ลำบากละ <coughs> รายได้ของเราจักท่วมทับรายจ่ายและรายจ่ายของเราจักไม่ท่วมทับรายรับ ด้วยอาการ อย่างนี้ดังนี้พยัคฆปัชชะกุลบุตรนี้ เป็นผู้มีรายได้น้อยแต่สำเร็จการเป็นอยู่อย่างฟุ่มเฟือยแล้วไซ ก็จะมี ผู้กล่าวว่าบุรุษ นี้กุลบุตรนี้ใช้จ่ายโภคทรัพย์อย่างสุรุ่ยสุร่าย เหมือนคนกินผลมะเดื่อ ฉันใดก็ฉะนั้นพยัคฆปัชชะ ถ้า ข้ากุลบุตร เป็นผู้มีรายได้มหาศาลแต่สำเร็จการเป็นอยู่อย่างแร่งแค้นแล้วไซ ก็จะมีผู้กล่าวหาว่า กุลบุตรนี้จักตายอดตายอยาก ตายอดตายอยากอย่างคนอนาถา พยัคฆปัชชะเมื่อกุลบุตรนี้รู้จักความ ที่ได้มาแห่งโภคทรัพย์รู้จักความสิ้นไปแห่งโภคทรัพย์ แล้วดำรงชีวิตอยู่อย่างสม่ำเสมอไม่ฟุ่มเฟือยนักไม่ ไม่ฝืดเคืองนัก โดยมีหลักว่ารายได้ของเราจักท่วมทับรายจ่าย รายจ่ายของเราจักไม่ท่วมทับรายรับ ด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้พยัคฆปัจชะนี้แล นี้เราเรียกว่าสมา สมชีวิตา การเลี้ยงชีวิตอย่างสม่ำเสมอนะสม่ำเสมอเป็นอย่างนี้นะ นั้นญาติโยมทั้งหลายอันนี้เป็นเรื่องของ ของการ ทำให้ได้โภคทรัพย์ทั้งปัจจุบันด้วยและในสัมปรายภพด้วยนะ นอกจากนั้นก็ต้องหลีกเลี่ยงความเสื่อม สี่อย่างนะ ความเสื่อมสี่อย่างคือเป็นนักเลงผู้หญิงนักเลงสุรานักเลงการพนัน มีเพื่อนฝูงเลวทราม ทางสี่อย่างนี้ก็เป็นเหตุแห่งความเสื่อมทรัพย์นะ อันนี้เป็นเรื่องเป็นเหตุเป็นผลที่ <coughs> พระเจ้าทรงสอนไว้อย่างละเอียดละออ ถ้าเราเดินตามที่พระองค์ทรงสอนไว้นี้รับรองว่าไม่มีใครเดือดร้อน แต่ทุกวันในสังคมปัจจุบันนี้ <coughs> มันเดือดร้อนเพราะว่า ไปกู้ไปยืมเขามาไปเอาเงินอนาคตมาใช้นะ เพราะว่าใช้จ่ายมันมันมากกว่ารายรับใช่ไหม เมื่อใช้จ่ายมากกว่ารายรับไม่มีก็ต้องไปกู้เขาเมื่อไปกู้เขาก็ต้องเสียดอกเบี้ยอย่างเงี้ย เมื่อเสียดอกเบี้ยนี่แหละพระองค์ทรงตรัสว่าเป็นความทุกข์ในโลก เมื่อไม่ไม่จ่ายหนี้เขาเขาก็ทวงหนี้เมื่อ ทวงไม่ได้เขาก็จับกุมนะ อันนี้แหละเป็นความทุกข์ของคนในโลกนะ อันนี้เราจะทำอย่างไรให้ได้ประโยชน์ทั้งสองทางก็ ทำดังที่กล่าวมานั่นแหละคือ <coughs> ต้อง ขยันนะ ขยันมาแล้วก็ต้องรู้จักรักษา รักษาเสร็จแล้วก็ต้องคบมิตรที่ดี อย่าไปคบมิตรดีก็พาเรา ไปทำบุญบ้างรู้จักเก็บเสบียงไว้ในภายภาคหน้าแล้วก็รู้จักเก็บ ทรัพย์สมบัติในปัจจุบันไปพบธนาคารธนาคารก็ชวนให้ฝากเงินอย่างเงี้ย ไปพบนักบวชหรือเป็นพระเขาก็ชวนให้บริจาคอย่างเงี้ย <coughs> ก็ทำให้มันเหมาะสม อย่าให้รายรายจ่ายมากกว่ารายรับอย่างเงี้ย <coughs> แล้วก็ <coughs> เป็นคนที่ คบมิตรดีแล้ว แล้วก็ไม่ใช้จ่าย อย่างฟุ่มเฟืองหรือ อย่างแบบฝืดเคืองก็ไม่ได้นะก็ต้องดูพอเหมาะพอสม พระองค์ทรงตรัสว่าพอเหมาะพอสมของพระองค์ก็คือ ให้นี่แหละรายรับมากกว่ารายจ่ายเลี้ยงดูใครบ้างเลี้ยงดูมารดาบิดา ให้อิ่มหนำเลี้ยงดูบุตร ภรรยาข้าทาสให้อิ่มหนำเลี้ยงดูมิตรอมาตย์ให้อิ่มหนำ และมีโอกาสได้บริจาคแก่พระหรือสมณะมีสี่หัวข้อนี้อย่างเงี้ย อันนี้เป็นหลักเป็นธรรม เมื่อเราได้ศึกษาได้เข้าใจแล้วก็แบ่งทรัพย์ที่มีให้ได้สี่ส่วน แล้วก็ทำตัวเองอยู่อย่างนี้สม่ำเสมอ ชีวิตก็ไม่ได้เดือดร้อน ข้อสำคัญอาตมาว่ามันอยู่ตรงที่ การคบมิตร ถ้าเราคบมิตรไม่ดีเนี่ยมันก็จะพาเราไปเล่นหุ้นเล่นการพนัน เล่น ถั่วเล่นโปเล่นอะไรต่างๆไปอย่างเงี้ยมันก็จะออกนอกทางไปมาก ทรัพย์ที่เรามีมันก็จะหายไป เพราะพระเจ้ามันเป็นความเสื่อมแห่งโภคทรัพย์ อย่างเป็นนักเลงหญิงนักเลง สุรานักเลงการพนันเนี่ย เที่ยวกลางคืนเกียจคร้านทำการงานอะไรในกลุ่มพวกนี้มันเป็นความเสื่อม เสื่อมแห่งโภคทรัพย์อย่างเงี้ย อันนี้เราจะทำอย่างไรพระเจ้าก็สอนให้ นี่แหละ ใช้จ่ายสัมมาชีวิตาให้พอเหมาะพอสมพอเหมาะยังไงก็คือให้ รายจ่ายน้อยกว่ารายรับ แต่ปัญหาที่มันเกิดในปัจจุบันมันไม่งั้นมันรายจ่ายมากกว่ารายรับอย่างเงี้ย รายรับได้เดือนละหมื่นรายจ่ายเดือนละสามหมื่นอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องของฟุ่มเฟือยนะ พระองค์ทรงสอนให้เราอย่ากินใช้จ่ายทรัพย์สุรุ่ยสุร่ายเหมือนกินผลมะเดื่อนะ โยมคงจะเห็นนะผลมะเดื่อแถวบ้านนอกจะมีมีต้นมะเดื่อเนี่ย มะเดื่อนี่มันจะมีเมล็ดข้างในเป็นฝอยๆนะ เวลากัดไปข้างนอกมันอร่อยอยู่มันมีหวานหวาน แต่ว่าพอเข้าไปถึงไส้แล้วมันจะ มีแมลงหวี่มีอะไรอยู่ข้างในนะก็ แทะแทะกินหน่อยเดียวแล้วก็ขว้างทิ้ง มันก็เหมือนกินอาหาร ไปถึงก็สั่ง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 หมดเป็นพันเป็นหมื่น กินแค่กำปั้นเดียวแล้วอิ่มแล้วอย่างเงี้ย ก็ทิ้งขว้างอาหารนั้นก็ไม่มีใครเอาอย่างเงี้ย เหมือนงานศพก็เหมือนกัน ก็งานศพก็กินอาหารทิ้งขว้างเยอะ เวลาแขกมาก็ยกไปถาดนึงถาดนึงบางทีก็อาจจะมีห้าหกอย่าง เขาก็กินนิดๆหน่อยก็ยกกลับไปก็ไม่เอากินแล้วเทอย่างเงี้ย ลักษณะอย่างนี้พระองค์ทรงตรัสว่า กินแบบสุรุ่ยสุร่ายเหมือนกินผลมะเดื่อเห็นไหมฮะ ในหลักธรรมอย่างนี้แหละท่านผู้รับชมและก็รับฟังทุกท่าน พุทธศาสนาสอนไว้ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปศึกษา พระองค์สอนไว้หมดเลยในเรื่องอย่างนี้ ที่เรียกว่าทิศหก นะ ที่เรียกว่าทิศหกเนี่ยถ้าหากว่า เรา <coughs> เสมหะมันติด ถ้าเรารู้จักทำอย่างถูกต้องเนี่ยท่านผู้รับชมและก็รับฟังทุกท่าน <coughs> เราจะอยู่บนโลกนี้ อย่างมีความสุข อย่างพระองค์ทรงตรัสว่า ทิศหกทิศเนี่ยทิศเบื้องหน้าคือมารดาบิดานะ ทิศเบื้องหลังคือบุตรและภรรยา ทิศเบื้องซ้ายมิตรสหายทิศเบื้องขวาครูอาจารย์ ทิศเบื้องต่ำเนี่ยข้าทาสกรรมกร ทิศเบื้องสูงคือพระและสมณพราหมณ์ ถ้าปฏิบัติถูกทิศนี่ <coughs> เราจะเซจะล้มไปทิศไหนก็มีการป้องกันประคอง นะ อย่างทิศเบื้องหน้าเนี่ยพระเจ้าทรงยก มารดาบิดาเนี่ยเป็นเหมือนทิศเบื้องหน้าเกิดมาแล้วก็พบพ่อกับแม่ ฉะนั้นพ่อแม่สอนอะไรลูกก็หนึ่งห้ามลูกไม่ให้ทำบาปให้ลูกมีการศึกษา นะ มอบทรัพย์สมบัติให้ในเวลาอันควร หาคู่ครองให้ นะอันนี้คือ <coughs> หน้าที่ของพ่อกับแม่ ส่วนลูกเมื่อได้รับหน้าที่แล้วก็หนึ่งนะ ช่วยทำกิจของท่านปฏิบัติตัวตนให้สมควร ที่จะ รักษามรดกนะ แล้วก็ยามท่านเจ็บป่วยก็พาไปหาหมอ นะ แล้วก็เลี้ยงดูท่านท่านตายไปแล้วเพิ่มทักษิณาทานให้เห็นไหมนี่ข้อที่หนึ่งเนี่ย ถ้าทำได้อย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นภรรยาสหายมิตรอะไรเขาจะมีคำตอบหมดเลยต่างคนต่างทำหน้าที่ ให้ถูกต้องเนี่ย มันจะ เซไปทางซ้ายทางขวาก็ ไม่เดือดร้อนเห็นไหมฮะพระองค์ทรงตรัสว่าในทิศทั้งหกจะประคองไว้ให้ ไม่ให้เราตกต่ำแต่ที่เราประพฤติ ปฏิบัติไม่ถูกต้องตาม ตามหลักการตามหน้าที่ปฏิบัติเราจึงพบแต่ความไม่ถูกต้องและความไม่ดีอย่างเงี้ย อันนี้เป็นหลักเกณฑ์นะ นั้นท่านผู้รับชมและก็ผู้รับฟังทุกท่าน <coughs> ทุกอย่างมันมีเหตุมีผล เราไม่สร้างเหตุสร้างผลที่ถูกที่ต้องเราก็ไม่ได้ ถ้าเราทำเหตุผลที่ถูกที่ต้องเราก็ได้ ได้ประโยชน์ทั้งสองทางเลยในโลกนี้ก็มีความสุขโภคทรัพย์ก็พออยู่พอกิน แม้แต่ตายไปเราก็ได้สู่สุคติมนุษย์หรือเทวดาอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องที่ดีแล้วอย่างเงี้ย นั้นเราทั้งหลายก็ จะเอาอะไรให้มันดียิ่งกว่านี้ล่ะชีวิตนี้มันก็มีแค่นี้แหละ ทุกคนเกิดมาก็ ใบหน้าไปหาความแก่ความเจ็บความตาย การพลัดพรากจากของรักของชอบใจ มันก็เป็นอย่างนี้ เรายังยังหนุ่มยังแน่นอยู่เราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นคนแก่มันทุกข์ยังไง ตามหลักในอริยสัจสี่ การเกิดเป็นทุกข์เนี่ยการแก่เป็นทุกข์การเจ็บเป็นทุกข์การตายเป็นทุกข์ การพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ก็พอถึงเวลาจังหวะเราไปถึงเป็นคนแก่เราจะรู้ว่าอ๋อคนแก่มันเป็นทุกข์อย่างนี้อย่างเงี้ย การตายอ่ะตายก็เป็นทุกข์ไม่มีใครอยากตายนะ กลัวตายแต่กลัวยังไงก็จะต้องตายอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ เราต้องเสพคบเสพคุ้นกับสิ่งเหล่านี้ ถ้าเราเสพคบเสพคุ้นอยู่กับสิ่งเหล่านี้เสมอเสมอ เมื่อความวิบัติหรือความแตกแยกของกายมาถึงเราเราก็อ้าว เราให้มาหมดแล้วนี่ทานแล้วก็มีศีลก็มีภาวนาก็มีอย่างเงี้ย เราทำไว้แล้วในสัมปรายภพนี่ก็ไม่ต้องรอให้ใครมาส่งเรา ตอนที่เราตายไปแล้วขอให้พ่อไปเกิดบนสวรรค์ชั้นโน้นเนี่ยที่ไหนไม่รู้ชั้นโน้นเนี่ย แต่เราทำไว้แล้วเนี่ยตามแต่ความดี ถ้ามีทานนิดหน่อย มีศีลพอประมาณ มาเกิดเป็นมนุษย์กับมนุษย์ที่ดีถ้าไปเกิดเป็นเทวดาเป็นเทวดาชั้นดีเหมือนกัน ถ้ามีทานเป็นงานอดิเรกมีศีลเป็นเรื่องของอดิเรกเป็นเรื่องธรรมดาอย่างเงี้ยไปเกิดเป็นเทวดาชั้นเลิศอย่างเงี้ย มันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำนี่แหละ ไม่งั้นพระเจ้าจะทรงตรัสไว้หรือว่า เรามีกรรมเป็นของของตนทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตาม จะต้องได้รับผลของกรรมนั้นอย่างเงี้ย ผลของกรรมคือการกระทำของเราอ่ะ นั้นโยมจะไปรอให้ลูกหลานส่งไปให้นะมันยังอยู่ปลายเหตุนะ คนบางคนไม่มีโภคทรัพย์สมบัติให้ลูกหลานลูกหลานก็ไม่ทำบุญให้ทานอะไรให้อย่างเงี้ยก็มี หรือบางคนเขาก็มีไม่มีก็เขาก็ทำอย่างเงี้ย เขาทำหน้าที่ของเขา เพิ่มทักษิณาทานยามเมื่อท่านล่วงลับจากโลกนี้แล้วอย่างเงี้ย แต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเขาเป็นเราอ่ะเราอ่ะต้องสร้าง ภพทั้งสองให้เกิดขึ้นกับเราในปัจจุบัน ให้มีความสุข ด้วยหลักเกณฑ์สี่ประการนั่นแหละหามา รู้จักรักษาคบมิตรดีใช้จ่ายอย่างพอเหมาะพอสมอย่างเงี้ยก็เพียงพอแล้ว ไม่จำเป็นต้องรวยระดับมหาเศรษฐี นะแต่ขอให้เรามีกินมีอยู่ไม่เดือดร้อน เจ็บป่วยก็พอมีเงินไปพาไปหาหมอ มันก็เพียงพอแล้ว จะเอาอะไรอีกล่ะ แต่เราก็ต้องหลีกเลี่ยงทางความเสื่อม ทางเสื่อมสี่ประการนะ นักเลงหญิงนักเลงสุราเที่ยวกลางคืนเล่นการพนันเกียจค้านทำการงานเนี่ย มันในกลุ่มเนี้ยมันเป็นกลุ่มแห่งความเสื่อม เมื่อเราไปเดินเส้นทางนี้มันก็เสื่อมโภคทรัพย์ก็เสื่อม ชื่อเสียงเกียรติยศก็เสื่อมร่างกายก็เสื่อมไปเสพพบสิ่งไม่ดีอย่างเงี้ย ก็ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายที่ตื่นขึ้นมา วันนี้มีทั้งหมดเจ็ดท่าน คุณโยมอนาเขตก็ขึ้นมาจากต่างแดนนะ <coughs> มีสุเทพมีบ้านสวนหมออ่อน แล้วก็โยมผ่าน <coughs> เป็นคนแรกได้ขึ้นมา ขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้เจริญด้วยธรรม อย่างที่กล่าวมานี่แหละ ก็คือ หาได้แล้วก็รู้จักรักษา แต่ไม่ใช่หามาก็รักษารักษาไม่ยอม เลี้ยงดูตัวเองก็จะตายอดตายอยากอีกนะ แต่หามาได้ก็ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายโอ้ยบุรุษนี้ก็ เหมือน กินผลมะเดื่อกินทิ้งกินขว้างก็พบกับความเดือดร้อนโภคทรัพย์อย่างเงี้ย องค์สอนอย่างนี้นะ นี่รู้จักหารู้จักรักษาคบมิตรดี และใช้จ่ายทรัพย์พอเหมาะพอสม เมื่อเราไม่เดือดร้อนในปัจจุบันในสัมปรายภพเราก็ต้องดีอย่างเงี้ย มันให้ทานมัน ภาวนามันมีศีล ก็เพียงพอแล้วในชีวิตนี้ อันนี้คือเป็นเส้นทางของโยมที่ยังอยู่ครองเรือนยังบริโภคกามอยู่อย่างเงี้ย พระองค์ก็ทรงสอนให้หลักที่อย่างนี้แหละ แล้วก็หลีกเลี่ยงอย่าคบมิชั่วนะ มิชั่วนี่ทำให้เสื่อมเสีย ทรัพย์สินเงินทองเสื่อมเสียโอกาสนะ ขออนุโมทนาก็เจริญพร